เมืองที่สะท้อนเงาผู้นำได้ชัดที่สุด อาจเป็นเมืองที่มองไม่เห็นความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว เอาละครับ เรื่องราวของเราเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในเมืองแห่งหนึ่งที่ถูกกำแพงหินสูงลิ่วล้อมเอาไว้หมดเลยครับ สูงซะจนแทบจะมองไม่เห็นท้องฟ้ากันเลยทีเดียว ที่นี่เขาเรียกกันว่านครแห่งกระจกเงาครับ เพราะว่าทุกอย่างไม่ว่าจะพื้น ผนัง หรือแม้แต่เสาหิน จะต้องถูกขัดจนเงาวับ เพื่อให้มันสะท้อนภาพของคนคนเดียว นั่นก็คือผู้ปกครองที่อยู่บนยอดปราสาทที่สูงที่สุดนั่นเอง ในเมืองนี้เนี่ยนะครับผู้คนถูกแบ่งออกเป็นสองพวกแบบชัดเจนมากเลย พวกแรกคือผู้อยู่เบื้องบนที่มีหน้าที่แค่ เดินไปเดินมาให้คนอื่นเห็น ให้คนชื่นชม ส่วนอีกพวกหนึ่งก็คือผู้อยู่เบื้องล่าง ที่มีหน้าที่ก้มหน้าก้มตาขัดถู สร้างภาพสวยงามเหล่านั้นขึ้นมา และในกลุ่มคนเบื้องล่าง มีชายชราคนหนึ่งครับ ชื่อว่าเถ่า เขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่างขัดหินที่เก่งที่สุดในเมืองเลยก็ว่าได้ หน้าที่ประจำของเขาก็คือ การดูแลลานหินดำที่อยู่หน้าบัลลังก์ของท่านผู้นำให้มันเงาวับอยู่ตลอดเวลา ถ้าอยากจะรู้ว่าชีวิตของเถ่าเป็นยังไงนะ ไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลเลยครับ ดูแค่ที่มือของเขาก็พอ มือคู่นั้นน่ะมันทั้งหยาบ ทั้งกร้าน เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นรอยแตกจากการทำงานหนักมาตลอด ห้าสิบ ปี มันเหมือนเป็นราคาที่เขาต้องจ่ายเพื่อสร้างความงดงามจอมปลอมให้กับเมืองนี้ ส่วนท่านผู้นำหรือผู้ที่ใครๆก็เรียกว่าท่านเจ้าของเงาเนี่ยนะ ท่านไม่เคยใช้กำลังทำร้ายใครหรอกครับ แต่ท่านใช้คำพูด เป็นคำพูดที่นิ่มๆ แต่เชื่อเฉือนเข้าไปถึงหัวใจเลย ท่านมักจะเดินลงมาตรวจงาน ยิ้มมุมปาก แล้วก็มองเถ่าที่กำลังก้มหน้าทำงานอยู่ แล้วท่านก็จะพูดประโยคเดิมๆว่า เถ่าเอ๋ย งานของเจ้านี่มันสำคัญจริงๆนะ ถ้าไม่มีเจ้าเนี่ย พื้นตรงนี้ก็คงเป็นแค่หินสกปรกสกปรกก้อนหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีข้าแล้วก็ เจ้าก็คงเป็นแค่คนแก่ไร้ค่าที่ไม่มีใครจ้าง จริงไหม โหคำพูดแบบนี้มันเจ็บยิ่งกว่าโดนเฆี่ยนอีกนะครับ เพราะมันคือการพรากศักดิ์ศรีของคนไปเลย แล้ววันหนึ่งครับ มันก็มีเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้น เมื่อท่านเจ้าของเงาได้ประกาศคำสั่งครั้งสำคัญออกมา ท่านประกาศว่าจะจัดพิธีเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย เพื่ออะไรน่ะล่ะครับ เพื่อสถาปนาตัวเองเป็นบุตรแห่งตะวัน ซึ่งมันก็คือจุดสูงสุดของความหลงตัวเองเลยแหละครับ และแน่นอนว่าเพื่อพิธีนี้ ท่านก็มอบภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยให้กับเถา นั่นก็คือต้องทำให้ลานหินดำเนี่ยมันเงาแบบสุดๆ เงายิ่งกว่ากระจกบานไหนๆในโลก เพื่อที่ว่าพอตอนเที่ยงตรงเป๊ะ ดวงอาทิตย์ส่องลงมา เงาของท่านจะต้องเจิดจรัสจนทุกคนต้องกราบ คืนนั้นเถาก็กลับไปที่กระท่อมเก่าๆของเขานะครับ นั่งมองดูมือตัวเองที่ทั้งสั่นทั้งบิดเบี้ยว และในที่สุดประสบการณ์ทำงานมาทั้งชีวิตของเขา มันก็ตกผลึกออกมากลายเป็นการตระหนักรู้ที่สำคัญที่สุดในชีวิต เขาเข้าใจในทันทีเลยครับว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ได้กำลังขัดหินให้เงาสวยงามนะ แต่เขากำลังขัดเงาคำโกหกต่างหาก เขาคือคนที่สร้างภาพลวงตาแห่งความยิ่งใหญ่นี้ขึ้นมา และนั่นก็หมายความว่า เขาก็เป็นคนเดียวที่สามารถทำลายมันลงได้เหมือนกัน เขาตัดสินใจรับงานนั้นครับ แต่ไม่ใช่เพื่อทำตามคำสั่งนะ เขามีแผนของตัวเอง เขาเริ่มต้นด้วยการเดินทางลึกเข้าไปในป่าเพื่อตามหาสิ่งสิ่งหนึ่ง สิ่งที่เราตามหาก็คือยางจากต้นไม้โบราณที่หายากมากๆครับ เจ้ายางไม้นี่มันมีคุณสมบัติที่พิเศษมากๆเลยนะ คือถ้าอยู่ในที่ร่มเนี่ยมันจะใสเหมือนแก้วเลยครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันโดนความร้อนจัดๆจากแดดตอนเที่ยงวันเนี่ยนะ มันจะเกิดปฏิกิริยาบางอย่าง เปลี่ยนสภาพไปทันที เขาใช้เวลา เจ็ด วันเต็มๆเลยครับ ในการค่อยๆ ทาน้ำยาขัดสูตรพิเศษนี้ลงบนลานหินดำ ท่านเจ้าของเงาที่แวะมาดูงานก็หัวเราะชอบใจใหญ่เลย เพราะเห็นหน้าตัวเองในนั้นชัดแจ๋วยิ่งกว่าทุกครั้ง โดยที่ไม่รู้เลยว่าความจริงที่ซ่อนอยู่มันคืออะไร ในคืนก่อนวันพิธี งานทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์ ท่านเจ้าของเงาก็โยนเหรียญทองแดงเก่าๆ ให้เถ่าเหรียญหนึ่งเป็นรางวัลพิเศษ เถ่าก็รับเหรียญนั้นไว้ แล้วก็เก็บเครื่องมือของเขาอย่างเงียบๆ และเดินจากไป โดยที่ไม่หันกลับมามองผลงานของตัวเองอีกเลย แล้ววันพิธีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงครับ บรรยากาศนี่แบบยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่ลึกๆแล้วมันมีความตึงเครียดบางอย่างซ่อนอยู่ ท่านเจ้าของเงาปรากฏตัวในชุดเกราะทองคำอารามเลยครับ ก้าวขึ้นไปยืนอยู่กลางลานหินดำด้วยความมั่นอกมั่นใจ รอคอยช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์จะสาดแสงลงมา เพื่อที่เงาของท่านจะได้เปล่งประกายไปทั่วทั้งเมือง และแล้ววินาทีนั้นก็มาถึงครับ ดวงอาทิตย์เคลื่อนตัวมาอยู่เหนือศีรษะพอดีเป๊ะ แสงแดดที่ร้อนจัดสาดลงมากระทบกับพื้นหินที่เคลือบด้วยยางไม้สูตรพิเศษของเถา แล้วทันใดนั้นเอง แทนที่จะสะท้อนแสงเจิดจ้า ยางไม้มันกลับทำปฏิกิริยากับความร้อนครับ จากพื้นผิวที่เงาวับเหมือนกระจก มันกลายเป็นผิวด้านๆที่ดูดกลืนแสงทุกอย่างจนหมดเส้น ความใสที่เคยปกปิดรอยตำหนิไว้ หายไปหมด เผยให้เห็นเนื้อแท้ของหินที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน รอยร้าว ท่านเจ้าของเงาก้มลงมองที่เท้าตัวเองด้วยความตกใจสุดขีด เงาสะท้อนที่เคยเป็นความภาคภูมิใจของท่าน มันหายไปแล้วครับ หายไปหมดเลย เหลือแค่ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนพื้นหินที่ทั้งสกปรกและแตกร้าว ภาพที่ทุกคนเห็นตรงหน้าเนี่ย มันทำให้ทุกคนเหมือนตื่นจากฝันเลยครับ ความเงียบเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง แต่ครั้งเนี้ยมันไม่ใช่ความเงียบเพราะความกลัวนะ แต่เป็นความเงียบของความเข้าใจ ในขณะที่ท่านผู้นำถูกขังอยู่กับความจริงอันน่าเกลียดของตัวเอง ถูกทำให้กลายเป็นแค่คนธรรมดาที่น่าสมเพชคนหนึ่ง ในเวลาเดียวกันนั้นเองครับ เถ่ากำลังเดินออกจากเมืองไปอย่างสง่างาม ภายใต้ท้องฟ้าที่เปิดกว้าง เขาไม่ได้หนีนะ แต่เขากำลังเดินไปบนเส้นทางแห่งอิสรภาพที่เขาเป็นคนเลือกเอง เขาได้ทิ้งบทเรียนที่สำคัญที่สุดไว้บนลานหินแห่งนั้นครับว่า แท้จริงแล้วความยิ่งใหญ่ของผู้กดขี่นะ มันมักจะถูกยืมมาจากหยาดเหงื่อของผู้ที่ถูกกดขี่เสมอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าของหยาดเหงื่อนั้นตัดสินใจที่จะทวงความจริงกลับคืนมา ภาพลวงตาทั้งหมดก็จะพังทลายลง เหลือไว้เพียงความจริงแท้ที่ไม่อาจจะปิดบังได้อีกต่อไป